พ่อ ทำไมเลวอย่างนี้เนี่ยชั่วมากเลวระยำต่ำช้าฉันไม่เคยใครชั่วและเลวอย่างนี้มาก่อนเลยชั่วในใจฉันมาก
ไอ้พวกนั้นเหรอ
พ่อเนี่ย
เฮ้ยพ่อจะเลวยังไงวะ
นี่ พ่อทำได้ทุกคนขนาดนี้เถอะเนี่ยฮะ เจ๊หงเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ เขาต้องเชิดสิงโตตกลงมา เขาต้องกลายเป็นกระเทยเพราะพ่อนี่เหรอ
เพื่อนพ่อคนเนี้ย เมื่อก่อนมันชื่อไอ้หง พอเล่นสิงโตตกลงมาไข่แตกมันก็เบนเข็มมาเป็นกระเทยเปลี่ยนชื่อมาเป็นหงฟ้าโถอีหากิน
นี่ พ่อ แล้วผู้หญิงที่นั่งข้างพ่อเนี่ย ที่เป็นแม่ฉันใช่ไหม
ใช่
ทำไมเมื่อก่อนแม่ฉันหุ่นดีอะแล้วทำไมทุกวันนี้แม่ฉันหุ่นยังก็แทงน้ำมาพ่อ
โอ้ยเมื่อก่อนแม่เจ้าเอวบางร่างน้อย
ครับ
พอโดนพ่อจัดชุดใหญ่ไปจัดหนักไปก็เลยเสียการทรงตัวแบบนี้ลูกเอ้ย
นี่พ่อจัดชุดไหนเข้าไปเนี่ยทำไมถึงขนาดนี้
พ่อเอานุ่นยัดเข้าไป
โอ้ยนี่ไม่ใช่หมดข้าง
โอ
ตอบโต้ด้วย
้
ขออีกคำ เนี่ยขออีกคำ
ยัดหายหมดก่อนเถอะนี่พ่อจะพูดให้ฟังนะ
อะไรอะพ่อ
พ่อขอสั่งเด็ดขาดเลยนะนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับพวกไอ้แปะกับไอ้พวกศาลเจ้าเป็นเด็ดขาดเข้าใจไหม
พ่ออะไร นะขอเหตุผลนี้พ่ออะไร เอาเหตุผลมาดิ
พ่อไม่อยากให้ทะเลาะกันไงอยากให้พวกเองเป็นคนดีไม่อยากให้เป็นนักเลงหัวไม้
หัวไม้ไหนอะมีไม้สักหัวไหมเนี่ยดูดิ
มันเป็นคำเปรียบเทียบ
เทียบใครอะ
ก็เปรียบกับมึงไงไอ้ลูกเลว
มึงกับใครเนี่ย
พ่อมึงนะ
พ่อ ข้าว่าเตี่ยของข้าเนี่ยทำไม่ถูกต้องนะเว้ย
ใช่ ทำไม่ถูกไง
นี่เอางี้ดีกว่า เราจะแก้แค้นพวกมันไงดีวะฮะ อย่างนี้มันต้องจัดหนักนะเว้ย
หนักขนาดผมพอไหมพี่
หนัก ไม่ใช่ตัวขนาดมึงอย่างนั้น
แล้วจะทำยังไงล่ะครับ
ในเมื่อมันฝากความแค้นบนหน้าเรา เราต้องไปเอาคืนสิเว้ย ต้องล้างแค้นคืนให้ได้ นี่มึงขำอะไรเนี่ย
อ้าว
มึงขำอะไรกันเนี่ย
เห็นลูกพี่ขำ
ขำตาม
กูขำได้คนเดียว
โอ้
มึงไม่รู้ความคิดกูหรอกกูขำได้คนเดียว ตรงนี้ขำได้แล้วขำเลยตรงนี้มันขำได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
เอาไงพี่
มันหัวเราะไม่พร้อมกันเดี๋ยวพอข้ายกนิ้วปั๊บเอ็งหัวเราะเลย
ยกนิ้วปั๊บหัวเราะปุ๊บ
ยกปุ๊บ ดีมาก ยัง ต้องไปแก้แค้น
เราไม่บอก
วันนี้ทำไมมันดูเงียบๆยังไงชอบกล ผู้คนไปไหนกันหมด
โอ้โห
เส ว่าให้คนเหรอนึกว่าหมากระเป๋า
โอ้เจ๊เจ๊เจ๊ สวยไหมเจ๊ สวยไหมเนี่ย
ตายนี่พ่อหนุ่มถ้าใส่ชุดนี้เข้าไปนะโอ้โห พูดได้คำเดียวเลยหนาวหลังอ่ะ
ไงเจ๊เป็นไงเจ๊ โอ้ยเจ๊โอ้ยมีกี่ตัวนี่เจ๊
ตลกโอ้โห
ไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน
เคนธีรเดชยังไงอย่างนั้นเลยอะ
โอ้โห
จริงๆให้ตาย
มีกี่ตัวเจ๊
เนี่ยโอ้อันนี้มีตัวเดียวอะเอาลายอื่นก็ได้
ไหนเจ๊เขาเลือกเลย เอาลายอื่นลายอื่นลายอื่นมา
นี่ใส่แล้วเหมาะมากเลยอะ
โอ้ยเนี่ยลายเนี่ย
น่ารักจริงๆเลยนะเอาตัวนี้ด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ครับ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 
เฮ้ยทำไมร้านเจ๊นี่มีหมามาเดินเล่นบ่อยเลยวะ
คนกันเองขายถูก
หมาบอกพี่ดูดีๆ
ขายถูกขายถูก
ดีมากเลยนะเจ๊
เฮ้ย
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไร
ไอตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเว้ย
พับง่าย
พี่อย่าไปโดนมันคัน ไม่ใช่บุ้ง
สวยไหมเจ๊เนี่ย
ต้องใจให้มันหนักๆเว้ยไอตัวนี้
เอาตัวนี้ด้วยใช่ไหมจ๊ะ
เฮ้ย
เอา
อะไรครับพี่
อีกแล้ว
อะไร
น่ารัก
ไอ้ไข่
ครับพี่
มึงเอาหน้ามาให้เละดิ
ฮะ
เอาหน้ามาให้เละดิ
อยู่อย่างนี้ดีแล้ว
ดูเฉย หน้ามันยังต้องเละ
เละเลย
ว้ายนี่โกแคะ
โอ้โห เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไม
ทำไม
หมาหมูนี่หว่า
หมาหมูอะไร
มันว่าเราหมาพี่
อะไร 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 ไป ทำไม ไป
ไปไหน
พี่ทำอะไร ไปไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไม่ไป
จะไปไหม มึงอ้าถุงไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเอาไปทิ้งหลังคลองนู่นเลย
หลังคอนะพี่นะ
ไปเลย
ไป
เฮ้ยอย่านะเว้ย
อะไร
วางลงนะ
ทำไม
ทำไม
มันตายไม่ว่าแต่ถุงกูจะขาดเอาถุงกูออก
โอ้โห
ได้
พี่ผมว่ากระทืบไปถุงเลยดีกว่า
กระทืบ
กระทืบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อะไรอ่ะ
ปะโถจะถือคาถุงได้ไง
ทำไม
มึงเทของออกก่อน
โอ้เละหมดแล้ว
เฮ้ยเจ๊ ผมเอาตัวนี้แยกถุงใส่น้ำจิ้มมาเลย
ได้เดี๋ยวจัดให้ย่างโอ้ยไอ้บ้า
เจ๊ว่างว่ะ
ว่าง
ตั้งเตาให้ร้อนเดี๋ยวเสียบตูดบุญเลย
ไม่ใช่ไก่ย่างพี่
นี่มึงจะกินหมาหันเหรอฮะ
โอเคไม่มีเรื่องโอเคไหม
แต่ร้านกูพัง
กลับอีกแล้วเหรอ
ไปนะ
ใครกลับแล้วใคร
เวรจริงๆเลยทำได้ไหมก็คนไม่มีทางสู้ เป็นอะไรบ้างนะจ๊ะอุ้ยจะถูกตัวก็กลัวคันโอ้ไม่ได้แล้ว ไอ้พวกเวรนี่ เอางี้มึงเดินไหวไหม
โอ้คงจะไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวทำไงดีวะเนี่ย ตายตายจะจับตัวมันก็กลัวจะคัน ไปก็ลำบาก โอ้ย ไปยากไปเย็นประคองตัวหน่อยนะโอ้ย โอ้ยเห็นมาตัวนี้เดียวหนักด้วยมา โอ้ย ลุกขึ้นเอาไหวไหมเนี่ย เอากอดไว้ โอ้ย ที่อื่นหมื่นแสนแม่งก็ไม่ทะเลาะกันมาทะเลาะที่ร้านกูเนี่ยเป็นประจำมันเป็นส้นตีนอะไรกันวะ ร้านก็พังดูสิ ต่อหมาไปส่งโรงพยาบาลอีกโอ้โหเป็นจริงเลย